14บทส่วนมหาสมัยยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมย,ยังพระควาสกเกตสูวิหารติกปีรวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตถิงปัญจามาเตหิพิขุดสเตหิสัเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปูเยนะสนิปติตาหุนติพระควันตังทัศนายพิขุสังคันจะอัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทโหสียายังโข พรวาจักเกสุวิหังรติกปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนะสัตติงปัจจมาเตหิพิกูสเตหิสัเพหิวะอรหันเตหิทัศหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันิปติตาหุนติพระวันตังทัศนายพิกูสังคัญจ่ายานุนะมายามปีเยนะพระวาเตนุปัสสังกเมยามอุปสังกมิตวาพระขวัตโตสันติเกปัจเจกคาถาพาเสยามาติอัถโคตาเทวตาเสยยถาปีนามาภะละวาปุริ โสสามัญชิตังวาภาหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาภาหังสามินเชยะเอวามววสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราิตาภควโตปุระตปาตุระหังสุอจักขตาเทวตาภควันตาอภิวาเทวตาเอกมันตังอันสุเอกมันตังกิตาโกเอกาภควตาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวณณสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตาตามหาอิมังธรรมะ ไม่ยังทักขิตาเยวะอัปาราชิตาสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตัตตระพิขโวสมาทหังสูจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสูสารัตถิวเนตานิฆาหิตตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโขอัปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเฉตวะขีรังเฉตตวะปลิคังอินทขีรังโอหัจจะมมชาเตจลรันติสุทธาวิมาราสุ จากขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอัปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสลานังคตาเสนเตคมิสสันติอปัยะภูมิงปาหายะมนุสังเทหังเทวกายยังปริปูเรสันติติอัตโคภควาภิขูอามันเตศีเยปูเยนะภพิขเวทสสุโรกธาตูสูเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายะภิขูสังคันจะ เยปิเตภิกเวหิสุงอติตมัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวนตานังเอตตาปรมาเยวเทวตาสนิปติตาหิสุงเสยยถาปีมายหังเอตระหิเยปิเตภิกเวพระวิสันติอนาคตามัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวนตานังเอตตาปรมาเยวเทวตาสนิปติตาพระวิสันติ เสยยถาปีมยหังเอตระหิียจิกิสมิภิกเวเทวกายานางังนามานิกิตตยิสมิภิกเวเทวกายานางังนามานิเทสิสมิภิกเวเทวกายานางังนามานิตังจุนาถาสาธุกามนาสิกโรถาภาสิสมิตีเอวัมพันเตติโขเตภิขคพระควโตวปจสจูสูงพระควาเอตตททวจอ สิโลกมนุกัสสมียะถัดภูมาตาทสิตาเยสิตาคิริคภะรังปหิตตาสมาหิตตาปุถุสิหาวัสลีนาโรมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนัสาสุทธาวิปะสันนนมาวิลา พินโยปัญจสเตยตตวาวเนกปิลวัตเวตตัวอมันตยิสัทธาสาวเกศาสนีละเตเทวกายาภิกกันตาเตวิชาณถาวิคโวเตจอัตปะมะกะลุงสุตตะวาพุทธศาสสนางเตสัมปาตุลหูยางอมนุสานทัสนางอเปเกสตามัทคุงสหสังอัฏฐสัตตมิงสตังเอกเกสหสานางอมนุสานมัทสุงอเปเกนันตามัทคุงทิสาสภาพุตตาหงตันจาสพังอภิญญายะววาจิตตวานัจคุมา แต่ตัวอมันตยิสัทธาสาวกเกศาสนีละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตายิสมิขลาเหียนุปปุพโสสัตตาสหสาวยาขาภูมากาปิรว oh ัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสีโนโมทามนาอภิกามุภิขูนางสมิจิงวานางชาสหสาหิมวตายาขานันตาวนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสีโน โมทมานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงว่านางสาตาคิราติสาหัสายะขานานตาวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวานนาวันโตยัสสสีโนโมทมานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงว่านางอิเจเตโสราสสาหัสายะขานานตาวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสีโนโมทมานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายะขานานตาวานิโน <c oughs> อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยัสสัสีโนโมทมามนาอภิการมงพิขูนางสมิติงว่านางกุมพิโลราชคหิโกเวปุลละสานิเวสนางพิญโยนางสตสาสหัสสังยาขานางปยิรุปาสติกุมพิโลราชค้าหิโกโสปาคะสมิติงว่านางปุริมันจัติสังราชาทตาัตตะรัถภาษาสติคันทพานางอธิปติมหาราชายาสัสสสิโส ปุตตาปิตัสสะพระหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสิโนมธามนาอภิการมุงพิขูนังสมิริงวะนางทักขินันจัติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานางอาิปฏิมหาราชายัสสัสิโสปุตตาปีตัสสะพระหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสิโนมธามนาอภิการมุงพิขูนังสมิติงวะนางปัจจิมัน จากที่สังราชวิรูปขู่ภาษาสติอาคานังอธิปฏิมหาราชายสัตสิโสปุตตาปีตัสสะพระหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทามนาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวนาอุตรันจากที่สังราชกุเวโรตปสภาาสติยขานางอธิปฏิมหาราชายสัตสิโสปุตตาปีตัสสะพหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโน โมทมานาอภิกรรมมุงพิกผูนังสนิทติงวะนังปุริมาที่สังทัตตาลโถทักขีเนนะวิลุนหะโกปัจิเมนะวิลุปะโขกุเวโรอุตรังที่สังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสาทัธรามนาอัตถังสุวรณีกาปิรวัเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเตนทูเวเตนทูวิปูจาวิปูโตสหะจนทโนกามาเศธโถจากกินนุมันทูนิมันทูจักปนาโทโอปามันโยจักเทวาสุโตจัมาตะลิ จิตาเสนโนจคันทภโณโรราชาชะโนสะโพอาคูปันจัสิโคเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชุภิโมธามนาอภิกามูพิโุนังสมิตติงว่านังอัฐาคูณภาษานาคาเวสาราสหตัชตาตามพระสาตัด ตระอาคูปายาคาสหายาติทิยามุนาทตรัฐาจะอาคูนาคายาส,าสัตสิโนเอราวันโนมหานาโกโสปาคาสมิติงว่านางเยนาคลา,าเจสัสาหรันติทิพาติชาปะคีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามชปปตากิตตลาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตธานาคาราชานามาศิสุปนาต,ตเขมามากาศิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาย วายันตานาคาสุปนาสารนามกังโุภุตังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตาโลวะสาวะเสเต,เตอิทิมโตยัสสิโนกาลกันชามหาพิสมาอสุราธนาเวขัสาวปจิตติสุจิตติจาระหาราโทนามุกีสหสตันจารผลิตปุตตานางสัพเพเวโรจานามกาสันในหิกะวะาพระลิงเสนางลางหูพัทมุปาขมุงสัมโยธานิพัฒนเตภิกขูนังสนินิงวะนาง อาโปจัตเทวาปทวีจัตเตโชวายโยตธาขมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสสาสหาเมตากรุณากายิกาอาคุเทวายาสสิโนทเสตเตทสทากยาสพเนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมัตโววันนาวันโตยาสสิโนโมทมนาอภิกามุงที่ขุนังสนจริงว่านางเวนทูจัตเทวาสหาิจาอสมาจักุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจนทมาคูปุลกิตา ุริยสูปนิสาเทวาสุริยามะาูปุลคกิตา,าาตานัตานิปุลกิตาวา,ากูมันทาวาลาหากาวาสุนังวสสวุโสโ,โสโกปา,กาคาปุลินทโททศัศเตทัศธากายาสเพนานัตตะวณิโนอิทิมันโตุติมันต,ว,ต,นตว,วันนวันโตยัสัสิโนโมทมานาอภิการมุมพิขูนางสมิตริวานานอาาัาภู สหภูเทวาเชาลามักีสิคารีวาอริทกาจารุชาจารุมาปุพานิทาสีนโนวลุนาสหธรรมาจารติตาจาอนิชากาสุเลยายุจิลาอากูอากูวาสวเนสีนโนทศเสเตทศธากา,ายาสาเพนานาตตะวานีนโนอิกิมันโตชุติมันโตวน,ตว,ว,านาวันโตยะส,สัสีโนโมทานาอภิกรรมุภิกขุนางสมิติงวานัง สมานามาหาสมานามานุสสามานุสุตมาคิทาปะทูสิกาอาคูอาคูาคมโนปทูสิกาอัถาภูหลโยเทวาเยเจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวาสาสิโน ท่เสเตทศทากายาสัพเพนานัตตะวน,นิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,นวันวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิการมงพิกูนางสนิติงวานังสุกากรุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหาโอทาต,าตะไคหาปามโมขาอาคูทเทว,วาวิจักขนาสถามาหารักขจามิสกาจายัสสสิโนธนยังอาคาปจุนโนโยทิสาพิวัติท่าเสเตทศรากายาสัพเพนานัตตะวน,นิโน อยที่มันโตชุติมันตววันวันตยัสัตสีโนโมทมานาอภิกรมุงพิขูนางสมิติงว่านางเขมิยาตุสิตายามากัฏกาจายัสัตส <mon <k Montreal> ีโนสัมพิตกาลามาเสถายโชตินามาจะอาสวานินมาณลติโนอาคูอัฐาคูปรลณิมิตาทัศเสตทัศสทธากายสเพนานัตตะวานิโนอยที่มันโตชุติมันตววันนาวันโตยัสัตสีโนโมทมานาอภิกรมุงพิขูนางสมิติงว่านาง สัเทเถตเทวานิกายาสเพนานตตวานินโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทิศาสหาปะปวุทธาชาติมัขขีลังโอคตินนมนาสวังทักเขมโมคตะรังนาคามจันทวังอัศิตาติตัง สุพภมาปรมตโตจากปุตตาอิทิมาโตสหสันนังกุมาโรติโสจากโสปาคาสมิติงว่านางสหสภามโลกานางมหาพมาพิติสติอุปปาปโนชุติมันโตพิสมากาโยยะสัสสิโสทเศไทยิสราอากูปเจกวัศวติโนเตสัญจามัจจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจัสเพอภิกันเตจินเทเทเวสภามะเกมาราเสนาภิกามิปัสการหาสามันทียังเอธาคันหัถาพันธาธาราเคนาพันธามัตุโว สมันตาปริวาเลถะมาโวมุลจิตาโกจินังอิจิตถธรมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิป,ปานินาตะละมาหัจจารสมกตาวานาเพะาาระวังยัตถาปวุสโกเมโพธนายันโตวสวิชุกโกตถาโสปจิทาวติสังกิโทอาศยังวเสเตสตันจัสัพังอภินญายะวะวะกิตาวานาจักขุมาแตตัวอมันตยิสถาสาวเเกสาสนีระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขโบ เตจะอตตปมักกะลุงสุตะวพุทธัสสาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปีอินเชยุงสพเวชตาสังฆามาพยาตีตายัสสิโนโมทันติสหปูเตหิสาวกาเชนีสุตาติสิบห้ามงคลจักรวานใหญ่สิลิคิตติมติเตโชชยาสิธิมาหิทธิมหาคูนาปริมิตาปุญญาทิการาสสาพันตระ ยานีวารณนสมตถัสสะภะคะวะโตอรหะโตสมมาสัมพุทธัสสะทวตินสมะหาบปุริสารคานุภาเวนะอสศิตายานุพยัญชนะนุภาเวนะอัตุตราสตามังคะลานุภาเวนะฉัพันนารังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศาปารมิตานุภาเวนะทัศาอุปปารมิตานุภาเวนะม ปารมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจัตุราสีตัสสะธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัฏฐังขีกามคานุภาเวนะอัฏฐาสมาปฏิยานุภาเวนะฉลาดปญญานุภาเวนะจัตุสัจญาณานุภาเวนะท้า out, สาพภรรยานานุภาเวนะ สัพพัญยุตตยานานุภาเวนะเมตตาการุณามุติตาอเคคุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตตา นัตตยญาสรนานุภาเวนตุยหังสัพพะโลคะโสกุปปัตถวถุขโทมะนัตสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชนตุปีพายุตาตุยหังโหตุสตจวะจ่ชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพะทาอากาสัปปพัตตะวนาภูมิคามหาสมุทาอารักขกาเทวตาสัทาตุมิอนุราขันตุ พระวัตุสัพพังคลังลักขันติสัพพเทวตาสัพพพุทานุภาเวนะสัทธาสุถีพวันตุเตพระวัตุสัพพังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพัมานุภาเวนะสัทธาสุถีพวันตุเตพระวัตุสัพพังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุถีพวันตุเตบทพระวัตุสัพวยพรสัพพมงคลนักขัายขาภปูตานางปาปักขหานิวารณนา ปริจตจานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปปัทเทเวนักขัายขาภูตานางปาปากขาหานิวารนาปริตตจานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปปัทเทเวนักขัตยขาภูตานางปาปากขาหานิวารนาปริจตจานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปปัทเทเวบทนักขจายเสียไรนักสัตแยกและพูดสีสิงหคเทกรัตคาถา ตีตังนานาวาค้ามอยะนาปฏิตังเถอนาคตามมังบุคคลไม่ควรคำน,นึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทัดตีจังปะฮีนันตังอัปปัตันจะอนาคตาังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปฏิปันนันจะโยธรรมังตถะทัดทวิปัสสติอสังฮิลังอสังปุปังตามวิทามะ มนะนุขพลูหายเยกบุคลบคลใดเห็นแจ้งคำแปัจจุบันไม่งอนแง่งไม่คลอนแคลนไม่ทำนั้นน,น,นั้นได้บุคคลนั้นจึิ่งเรินทำนั้นเงือง,งให้ปลูกโกงเธออเชวะกิจามาตัปปังโกชัญญามรณะ,ะสุเวคึงทำความเพียนเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความใจในวันพุ่งนาหิโนสังขารันเตนะมหาสเสเนนะมัจุนาเพราะว่าความผาเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวัง พิหารดิมาตาปิณโ,โหรัต,ตามาตันพิต,งต,งพต,ตังตังเวพะเทกรัตโตติสันโตอาทิตพเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคล้านตั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตหนึ่งจเจริญด้วยประการชนนี้แลจิตเกิพอภิมหาปัญจเวคขณะปาถาชาราธรรมมิชรังอน,นติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาทีธรรมามีพยาธิงนติตาเรามีความเก็บไขเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเก็บไขไปไม่ได้มรณะธรรมามีมรณะงานินนติตาเรามีความายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความายไปไม่ได้สัพเพหิเมติเยหิมนาเตหิน,นานาภาโววินาภาโวเราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องไล้พระจากุของรักของจเจริญใจทั้งสิ้นไป กรรมสาสกรรมหิกรรม,มาทายาทกรรม,มาโยนิกรรม,มาพันธุกรรมปฏิสรารนาเรามีกรรมเป็นของของตวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริษานิกรยายนางวาปาประกำวตาาัติาสทายาทาพระยิสานิเราจัดทางกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจัดเป็นทายาทคือว่า จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสือไปเอวังอ,อัมหิหิอภินหังกันเจเรฆิตตพังเราทั้งหลายควรพิจจรณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเพืิน